That's where photography originated. I like the rawness. I like the imperfection of it. So basically, wet plate is the precursor of film. From wet plate, dry plate, the film that we know now. And then after the film, the digital. In digital, you can do everything, removing all the, the imperfections, no? That's what made me go back. Instead of moving forward, I went back to history.
ถ้าส่องสว่างอะค่ะก็จะเป็น negative แต่ถ้าซ้อนด้านหลังด้วยสีดำก็จะเป็น positive ทันที
โดยปฏิกิริยาของเคมีระหว่างสารไวแสงและตัวเฟอรัสซัลเฟตหรือหรือเหล็กซัลเฟตเนี่ยครับทำให้เกิดสารซึ่งไม่ละลายน้ำเป็นภาพเนี่ยติดอยู่ที่โคโลเดียนเนี่ยเป็นสารที่มีคุณลักษณะออกสีครีมน้ำตาลหรือสะท้อนแสงวาวๆด้วยด้วยคุณสมบัตินี้ครับเวลามันไปอยู่บนพื้นที่เป็นสีเข้มมันก็เลยทำให้เราเห็นเป็นภาพสว่างอยู่บนพื้นสีเข้มเราก็เลยเห็นภาพเป็น positive หรือภาพที่เราดูรู้เรื่องถ้าเกิดเราเปลี่ยนเขาไปอยู่บนพื้นสีอ่อนตัวพื้นที่เป็นสีอ่อนเนี่ยจะสว่างกว่าสารที่เป็นตัวภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาครับมันก็เลยเกิดเป็นภาพ negative ขึ้นมากระบวนการนี้ก็เลยเห็นได้ทั้ง positive และ negative
ฟิล์มกระจกเนี่ยค่ะถ่ายกลางคืนก็ไม่ได้ มันต้องใช้แสงอุลตราไวโอเลตเป็นตัวทำปฏิกิริยากับสารเคมี มันแตกต่างจากการถ่ายภาพทั่วๆไปที่เราถ่ายแล้วได้ภาพเลย มันต้องมีการรอคอย มันเป็นเรื่องของศิลปะแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ต้องมีการ test ก่อนเตรียมน้ำยาก็คือเราก็ต้องหมักน้ำยาไว้ก่อนล่วงหน้าสักสองวันแหละถึงสองอาทิตย์ระยะเวลาในการหมักน้ำยาก็คือมีผลต่อภาพถ่าย set up แบบเรียบร้อยก่อน
You have to ask the subject to like pose for eight seconds or more. I will put a clamp on her. Just slightly, so she will not move.
ตั้งกล้องโฟกัสทุกสิ่งอย่างให้เรียบร้อยแล้วเราถึงได้ move มาในการเทน้ำยา
คือโคโลเดียนทำหน้าที่เหมือนกาวครับจับให้เกลือติดอยู่กับแผ่น plate ที่เราจะใช้ถ่ายรูป นำแผ่น plate เนี่ยมาใส่ในถังของสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตคนที่ทำปฏิกิริยาเป็นสารไวแสงก็คือซิลเวอร์ไนเตรตกับเกลือที่อยู่ในโคโลเดียน สิ่งที่เราต้องรอคือรอเวลาให้เกลือกับกับซิลเวอร์ไนเตรตเขาทำปฏิกิริยากันให้เต็มที่ส่วนนี้มันจะเป็นสารไวแสงที่ที่ใช้ในการถ่ายรูปนำออกจากถังซิลเวอร์ไนเตรตนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดตัว สารละลายซิลเวอร์ไนเตรตที่เกินแล้วก็โหลดลงในในกลักเพื่อที่จะพร้อมออกออกไปถ่าย เนื่องจากว่าความไวแสงของของตัว Emulsion Collodion เนี่ยมันความไวแสงเขาน้อยมาก การเปิดรับแสงจะเปิดรับกันเป็นหน่วยวินาทีดังนั้นกล้องที่ใช้ถ่ายหรือเลนส์ที่ใช้ถ่ายเนี่ยมันจะเป็นเลนส์ แบบถ้าเป็นยุคสมัยก่อนก็คือเลนส์ที่จะมีแค่มีตัวเลนส์แล้วก็มีตัวช่องตัวแผ่นปรับช่องรับแสงแค่นั้นเองครับแล้วก็มีฝาครอบหน้าเลนส์เป็นทำหน้าที่เป็นชัตเตอร์ซึ่งปกติเราก็จะใช้ฝาครอบหน้าเลนส์ครอบไว้พอเปิดรับแสงเราก็แค่ดึง เปิดฝาออกให้แสงที่เราหรือวัตถุที่เราจะถ่ายเข้ามาแล้วก็พอครบเวลาก็ครอบปิดกลับเข้าไปเหมือนเดิม ในกระบวนการหลังจากถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเรากลับมาที่ที่ห้องมืดนะครับเราจะมาทำการลงน้ำยาสร้างภาพ พอเราลงน้ำยาสร้างภาพเนี่ยจะเกิดเป็นภาพที่เราถ่ายขึ้นมา เพื่อที่จะล้าง developer เนี่ยหรือน้ำยาสร้างภาพเนี่ยออกให้จนหมดเราก็จะล้างด้วยน้ำเปล่า พอหมดเสร็จเราก็นำ plate ที่ล้างเสร็จแล้วเนี่ยลงมาในอ่างของสารละลายที่เรียกว่า fixer หรือน้ำยาคงสภาพหรือคงภาพอีกทีหนึ่งนะครับให้เหลือเป็นภาพที่พร้อมจะไปตากแห้งและก็เคลือบ
เวลามันได้ภาพนะคะ มันเกิดความภาคภูมิใจ ว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จนะ สิ่งที่เราพยายามมาทั้งหมดเนี่ยมันออกมาเป็นภาพ ซึ่งวันนั้นเราอาจจะไม่ได้ภาพเลยก็ได้ มันก็ทำให้เรามีความมานะในการทำในครั้งต่อไปให้ดีขึ้นกว่าเดิม
สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด